เกิดอีหยังขึ้นครับพี่น้อง ล่าสุดนะครับผมกลางดึกที่ผ่านมาเห็นแม่หน่อยนะครับ
ค่ะ
แม่ของน้องอุ๋งอิ๋งได้ออกมาโพสต์โพสต์หนึ่งเหตุเอาแฟนคลับแฟนเพลงก็เป็นห่วงว่ามันเกิดอีหยังขึ้น
ได้โพสต์ กลุ่มแบบแมนทางกลุ่มบ้านฮักบ้านโฮมฮัก
และทางกลุ่มบ้านฮักบ้านโฮมฮักเนาะน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวปกป้องน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ
น้องอิงรัตนพร ก็เลยออก แมนแมนค่ะพี่น้อง
น่าจะมีประเด็นบูลลี่กันเรื่องมืออะไรเกิดขึ้น่อีกแล้วเขาคิดว่าจบไปแล้วได้เรื่องนี้
บูลลี แม่นเฮานึกว่าเรื่องนี้มันจบตั้งแต่น้องเขามาตั้งแต่แรกๆจำได้ตั้งแต่แรกๆจนแฟนคลับก็สงสัยว่าน้องเป็นอะไรทำไมน้อง
อืม อืม อือฮึ
ห่อทิชชู่ไว้บ่อยๆแม่นบ่ตะกี้น่ะเฮาก็สงสัยอยู่บาดนี้พอที่นี่ผ่านไปบอสโจก็เลยออกมาชี้แจงเนาะ
อ่า แมน ครับ
ออกมาไลฟ์สดชี้แจงเลยถึงประเด็นเรื่องมือว่าไม่ได้เอาน้องเอามือน้องอะไรมาหากินไม่ให้แฟนคลับสงสารใดๆทั้งสิ้น
อืม อืม ไม่ได้เอาประเด็นเรื่องความน่าสงสารมาหากิน
แมน
แต่อยากให้โฟกัสที่ความสามารถ
โฟกัสที่สามารถของน้อง
ความเก่ง
ความเก่ง
ความขยัน ความกตัญญูของน้องเนี่ยอยากให้โฟกัสตรงนี้ที่ความสามารถของน้องเลยว่าน้องเก่ง
แมน ใช่ทุกอย่าง ใช่
น้องร้องเพลงเก่ง เสียงเพราะมาก
ใช่
เรื่องประเด็นตรงนั้นก็จบไป
แมน
เพราะว่าทุกคนเข้าใจแล้ว
จบ เข้าใจ
เหมือนที่แม่หน่อยโพสต์เลยว่าไม่มีใครอยากเกิดมาแบบนี้
อยาก
ถ้าแม่นเลือกเกิดได้
แมนเขาก็อยาก
ก็อยากเกิดมาเป็นผู้สวยผู้งามครบ 32
แมน ครบ 32
แต่มันเป็นอย่างนี้แล้วก็ต้อง
ก็ต้องยอมรับความเป็นจริง
ยอมรับแล้วก็ต้องเห็นใจน้องนำ
ต้องเห็นใจแมน
แล้วก็ไม่ควรเอาปมด้อยหรือจุดด้อยของใครมาบูลลี่หรือมา
ปมด้อย มาพูดบั่นทอนจิตใจมาทำให้เขาแบบว่าเสียกำลังใจเพราะว่าที่ผ่านมาก็เจอมาหนักแล้วไม่ว่าจะเรื่องอะไรดรา
เออเออ แมน อืม แมนครับ
ม่าเยอะแยะน้องก็เจอมาหนัก
ครับผมอ่ะ
แล้วเนี่ยแหละล่าสุด
ล่าสุดแม่หน่อยนะครับก็ได้ออกมาโพสต์เนาะ
ค่ะ
กลางดึกที่ผ่านมาบอกว่าถ้าเลือกเกิดได้ ก็จะเลือกเกิดแบบรูปงามเลยแหละ
แมน
จะได้ไม่มีใครมาบูลลี่เรื่องครบ32อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดมาครบ32ก็ดี
อ่า
อย่าให้ลูกหลานมาเป็นเหมือนน้องนะ
อ่า
ได้เป็นเหมือนน้องนะ แล้วก็ทำไมเป็นแบบนี้ก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครไม่ใช่หรอ
อ่า
ทำไมชอบเอามาพูดกันเพื่ออะไรสนุกกันนักหรอ
เออ
ประมาณว่านี่ล่ะแม่หน่อยคงไปรับรู้เรื่องว่ามีคนเอาเรื่องเนี้ยเรื่องมือของน้องน่ะมาบูลลี่
ก็คือ รับรู้ ไปบูลลี่น้อง ไปว่าน้อง
แต่เราก็แอบเห็นมาเหมือนกัน
อ่า
เห็นมาเหมือนกันช่วงนี้ บางกลุ่มบางอะไรอย่างเงี้ยก็เอามาพูดเหมือนกัน
เห็น ก็เห็น เห็นเหมือนเอาประเด็นนี้ยกขึ้นมาพูดแบบว่าหมายถึงว่าฉันก็เห็นเหมือนกันว่าชอบตรงไหนชอบอันนี้อย่างนี้บางคนก็บอกเสียงไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้นะเข้าใจว่าถ้าคุณไม่ชอบFC
อืม อืมอืมอืม อืม อืม
เพิ่นออกมาปกป้องเลยเด้ถ้าคุณไม่ชอบคุณก็อยู่นิ่งหรือว่าคุณจะพร้อมบวกพร้อมรบกับเราแฟนคลับอุ๋งอิงเราเข้าใจว่าศิลปินใครใครก็รักเบาโจ้ศิลปินคุณคุณก็ชอบของคุณเราก็ชอบของเราเราก็จะรักเราก็จะปกป้อง
อืมอืม ครับ อืม อืม แม่น อืม อืม อืม
นี่เลย
ทางบ้านหักเนาะ
แฟนคลับทางบ้านหักผู้ดูแลเลยเด้อค่ะผู้ดูแลบ้านโฮมฮักเนาะโฮมฮักน้องอุ๋งอิงรัตนาพรก็เลยออกมาโพสต์เซฟน้องเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ
ครับ ครับผม
ก็นี่แหละโพสต์ยาวแน่เด้อเพิ่นว่าฝากถึงกลุ่มคนที่ไม่ชอบอีหลาอุ๋งอิง
บอกว่าจังไดอืม ครับ
กรุณาอยู่เฉยๆนะครับ คุณไม่ชอบก็ควรอยู่นิ่งๆ ไม่ต้องมาบูลลี่น้อง ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างรักในตัวศิลปินที่ตัวเองรักและก็ชื่นชอบ คุณบูลลี่น้อง ตัวคุณสมบูรณ์แบบแล้วเหรอครับ ผมว่าไม่น่าใช่ ถ้าคุณบูลลี่คนอื่นได้ ก็แสดงว่าจิตใจคุณน่ะต่ำตมแล้วมั้งครับ อย่าให้มันมากเกินกว่านี้ ถ้าอยากได้สงครามน้ำลายบ้านเราบ้านโฮมฮักฮัก จัดให้พวกคุณได้ พวกผมพยายามอยู่นิ่งที่สุด เท่าที่เราจะทนได้ แต่นี่มันเริ่มเยอะเกินไปแล้ว อย่ามาแตะลูกสาวพวกผม ด้วยความไร้วุฒิภาวะที่ต่ำตม ต่างคนต่างอยู่อย่าบูลลี่ด้อยค่า จุดด้อยของคนอื่นอีกบ้านโฮมฮักจะปกป้องลูกสาวของเราทุกอย่าง
ครับ
หากมีเหตุการณ์แบบนี้อีก อยากรบเราก็จะรบ อยากชนเราก็จะชน อย่าคิดว่าเราไม่รู้ตัว อยู่เฉยๆบ้าง อย่าน้ำลาย ก็เลยใส่เครื่องหมายนิ้วมือไปแล้วก็พร้อมบวก พร้อมปกป้องอีหล่าเสมอ แล้วแฟนคลับในกลุ่มเนี่ยเขามาคอมเมนต์บักหลายคอมเมนต์หนึ่ง
อ่ะ ยังอันนี้ก่อนคอมเมนต์ของแม่หน่อย พอแม่หน่อยโพสต์แล้วนะครับ ก็มีคอมเมนต์เยอะมาก แต่แม่หน่อยจะโพสต์เป็นนี่ มีแต่เพื่อนเนาะ เห็นเนาะ
มีแต่เพื่อน
คอมเมนต์แรกก็บอกกำลังใจครับ คอมเมนต์นี้ก็บอกกำลังใจเต็มร้อยครับแม่หน่อย คนนี้ก็บอกว่าอย่าสนใจปากคน คอมเมนต์นี้ก็ว่าเป็นกำลังใจครับแม่หน่อยกับอีหล่า
ค่ะ
คือแบบเป็นห่วงแหม เราไม่รู้ว่า เอ๊ะ มีคนมาคิดแบบนี้กับน้องอีกเหรอ เราคิดว่าเรื่องนี้มันน่าจะจบกันเข้าใจกันไปแล้วนะ
การบูลลี่คนนี่ไม่ใช่เรื่องที่ดีนะคะมันเอาแบบ
อีหลี
มันทำให้เขาหมดกำลังใจ เสียกำลังใจ ถ้าคนมันไอ้นี่เกินไป หมายถึงว่าจิตใจมันตกต่ำ แล้วช่วงเขาตกต่ำตอนนั้นก็คืออาจจะคิดไม่ดีกับคิดสั้นอะไรก็ได้ประมาณนี้ได้ เออ
มันยังดีนะน้องเป็นคนเข้มแข็งเนาะ น้องผ่านมาได้ทุกดราม่าทุกปัญหาแล้วนะครับเนาะ เพราะว่าน้องมีกำลังใจเยอะมาก
ถูก
หัวอกคนเป็นแม่ก็ต้องลุกขึ้นมาปกป้องลูก แม่หน่อยทำถูกแล้ว กำลังใจแม่หน่อยอีหล่าคนเก่ง แม่หน่อยบ่ต้องสนใจ ผมและทีมงานพร้อมที่จะปกป้องลูกสาวเสมอ บ่มีเปลี่ยนแปลง
แล้วเขาบอกว่าการที่คุณบูลลี่คนอย่างเงี้ย มันทำให้เขาแบบว่ามันด้อยค่าเขา แล้วเขาสามารถฟ้องตามกฎหมายได้นะ ถ้าเขามีหลักฐาน รวบรวมหลักฐาน
เอ่ยชื่อมาด้วยเนาะ
แม่น เนี่ย คนที่บูลลี่ลูกสาวผมอยากรู้อยากเห็นว่ามันเป็นใครชื่ออะไรยังไงที่อยู่ด้วยครับ เออ เขาก็ก๊อปมา เขาแคปมานะ เออ เขาแคปมาในกลุ่มบ้านฮักมีอยู่นะ มันมีรูปมีอะไรแล้ว นี่นี่นี่ เห็นบ่ นี่เห็นบ่ เนี่ย แต่ถ้าแฟนคลับไปดูในกลุ่มบ้านฮักนะ ในคอมเมนต์น่ะ ที่ผู้ดูแลระบบเป็นคนโพสต์ไว้น่ะ จะเห็นว่าใครเป็นคนพูดบ้าง เออ นี่ ใครเป็นคนแบบว่าคอมเมนต์บ้าง มันเหมือนว่าช่องสร้างขึ้นมาไม่มีใครติดตามหรอก นี่นี่นี่ โพสต์นี้ก็ใช่นี่ ง้อทำไม เอาเวลาไปง้อลูกสาวมึงเหอะ ร้องไห้อีกแล้วน่ะ บูลลี่เรื่องร้องไห้อีก อุ๋งอิ๋งน่ะ แฟนคลับก็ว่าอุ๋งอิ๋งเป็นเด็กดี เป็นคนมีน้ำใจ คนที่ว่าน้องได้แสดงว่าคนนั้นมีแต่ความอิจฉา ไม่มีน้ำใจ เป็นนักกีฬา ไม่เคยคิดบวก อันนี้ผู้นี้เพิ่นก็เว้าถืก เพราะว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยบ่เคยเฮ็ดความเดือดร้อนให้ผู้ใด มีแต่น้ำใจของอุ๋งอิ๋ง แล้วก็พ่อแม่เนาะ ที่เวลามีก็หยิบยื่นให้ หยิบยื่นให้คนอยู่ตลอด ไม่ใช่แค่คนในวงนะบ่าวโจ้ คนนอกวงเราก็เห็นตลอด เวลาน้องเห็นคนยากไร้หรือว่าคนไม่มีน่ะ
อุ๋งอิ๋งนะครับ เป็นคนคิดบวก
แม่น
เป็นคนมองโลกในแง่บวกมากๆ น้องบ่เคยมีพิษมีภัย บ่เคยคิดที่จะแบบว่าไปโกรธไปอิหยังให้ผู้ใดเด้ ต่อให้เมื่อก่อนนะ สมัยก่อนนะสาวกุ๊ก มีคนมาดราม่าน้องเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะหลายๆ เรื่อง น้องก็มองเป็นพลังบวกตลอด น้องบอกว่า แม่น หนูบ่ฮู้จักเขา หนูก็เลยบ่ได้เครียดให้เขา แม่น เบิ่งติล่ะพี่น้องครับ เด็กน้อยใสซื่อ เด็กน้อยบ่ได้เคยคิดร้ายกับคุณ เป็นหยังคุณคือจงเกลียดจงชัง ทำไมคุณต้องมา เอาเรื่องนี้มาจุดเป็นประเด็นอีก ไม่เข้าใจว่าความคิดของคุณนี่คือ คุณคิดอะไรอยู่ คุณต้องการอีหยัง ถ้าคุณรักคุณชื่นชอบศิลปินคนอื่น สนับสนุนคนอื่นเราไม่ว่า ถ้าบ่มักน้อง บ่เบิ่งก็บ่ว่า บ่ต้องมาเว้าถึงกัน บ่ต้องอีหยัง ต่างคนต่างอยู่
มันน่าจะเจอที่แบบว่า อาจจะเป็นที่ศิลปิน ตัวศิลปินที่คุณไม่ชอบ หรือว่าคุณชอบของคุณ แล้วศิลปินคุณโดนว่า แล้วคุณก็เลยรวมไง รวมก็เลยมาบูลลี่น้อง ก็เลยหาจุดด้อยของน้อง อุ๋งอิ๋งก็เลยเจอไง เพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะ อุ๋งอิ๋งก็คือแบบว่ากำลังใจแบบว่าสงสารน้องในเรื่องที่น้องโดนเข็มกัดเข็มอะไรไง ประเด็นน่ะ มันก็เลยเกิดการแบบว่า ฉันก็จะบูลลี่ศิลปินของคุณบ้างอะไรประมาณนี้
อย่างนั้นเหรอ
แม่น เพราะว่านี่เบิ่งอยู่ในคอมเมนต์ในอะไรอย่างเงี้ย แต่ FC พลังบวกก็ไม่อยู่เฉยค่ะ ออกมาปกป้องอีหล่าสุดฤทธิ์เลย ก็คือไปเห็นใครพูดอะไรมาก็จะแคปมา แล้วก็พร้อมบวกอะไรประมาณนี้ แต่
เนาะพี่น้องเนาะ เอาจั่งใดก็แล้วแต่ เฮา ตอนนี้เฮามองเห็นแต่ความสามารถ
ความสามารถของน้อง ความเก่ง แม่น
พัฒนาการของน้อง
แล้วก็ความดี ความคิดบวก อีหลี นี่แหละ เฮาจะมาเฮาเฮ็ดข่าวน้องอิ๋งเพราะจังซี่แหละ น้องเป็นคนคิดดี คิดบวกตลอด คิดดีกับทุกคนมาตลอด น้องไม่มีพิษมีภัย น้องก็เลยอยู่จุดๆ นี้ได้อย่างแบบสง่างามไงบ่าวโจ้
ครับผม นี่แหละครับ เป็นกำลังใจให้ทั้งแม่หน่อยนะครับ พ่อเอก แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกๆ คนเลยเนาะ ก็ขออย่างหนึ่งนะครับ ในโลกโซเชียลเป็นสาธารณะนะครับ
ใช่
เวลาเฮาจะพิมพ์จะคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นอิหยังไปก็ให้ระมัดระวัง แล้วก็อยากจะให้ไตร่ตรองเยอะๆ ว่า
ใช่
คนที่คุณไปคอมเมนต์ว่าเขาแบบนี้ แล้วถ้าเขามาอ่านเขาจะรู้สึกยังไงบางทีคนเราไม่ได้เข้มแข็งเหมือนน้องอุ๋งอิ๋งเสมอไปนะ
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นแล้วการที่จะอยู่ในสังคม การที่จะอยู่ในโลกโซเชียลนะครับ หัด คือเขาเอิ้นว่ามีสติเยอะๆ ในการที่จะพิมพ์อะไรลงไปในโซเชียล
แม่น
ยับยั้งชั่งใจหน่อย คิดให้มันเยอะๆ หน่อย
ใช่ คิดทบทวนว่าถ้ามันโดนเข้ากับตัวเองหรือว่าลูกหลานของตัวเองเนี่ยมันจะเป็นยังไง เออ คิดย้อนเข้าหาเจ้าของแน่ บ่แม่นว่าจะคิดออกไปหาแต่ผู้อื่นให้ผู้อื่นเดือดร้อน เว้าให้ผู้อื่นเดือดร้อนจังซี้
ครับผม อ่ะ เป็นกำลังใจให้แม่หน่อยกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ขอให้สู้ๆ
ค่ะ
เชื่อว่าเรื่องราวตรงนี้นะครับ คนที่คิดไม่ดีกับน้องจะแพ้ภัยไปเอง
ถูก
อีกไม่นาน
ค่ะ
เขาก็จะแพ้ภัยของเขาไปเอง
แม่น บ่าวโจ
คนคิดไม่ดีน่ะ มันอยู่ได้บ่โดนดอกสาวกุ๊กเนาะหรือว่าคนทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องที่ไม่ดี
บ่โดน แม่น
มักทับถมคนอื่น มักบูลลี่คนอื่น ตรงนี้ก็สิอยู่ได้บ่โดนคือกัน
แม่น
ดังจริงอาจจะดังได้ไม่นาน
ใช่ ไม่มีใครสนับสนุนหรอกค่ะ คนทำไม่ดี
ครับผม เอาสู้ๆ เด้ออีหล่าเด้อ
ค่ะ
พวกเราเป็นกำลังใจให้และ FC ทั่วประเทศทั่วโลกพร้อมเป็นกำลังใจ
ค่ะ
พร้อมปกป้องน้องอุ๋งอิ๋งเสมอ
ค่ะ
เพราะเรารักแล้วก็ชื่นชม ชื่นชอบในความสามารถของน้อง
ค่ะ
ขอให้อีหล่าดังๆ ปังๆ ขอให้มีคนฮักแบบนี้ตลอดไป แล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆขอให้ปล่อยเพลงเนี่ยออกมาโด่งดังตลอด
ใช่
เฮาสองคนพร้อมที่จะซัพพอร์ตสนับสนุน
แม่น
ทุกผลงานทุกชิ้นของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้ตลอดไปครับผม
ค่ะ
อ่ะ สำหรับมื้อนี้เฮาสองคนขอลาไปก่อน
ค่ะ
พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ